ครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปลองขี่เจ้า Honda ดรีม นันทิดานะครับ โอ้รถคลาสสิก <laughs> สมัยมอต้นนี่ยังชอบเลยนะ ช่วงนึงอ่ะเขามาจัดแถวบ้านบ่อยมากนะครับ งาน เอ็ม ซี เออเขาเรียกงาน เอ็ม ซี รถคลาสสิก ลองขี่ชิวๆนะครับ อันนี้คาบูเอ็นโฟนะครับ ใส่กองเลสตัวสั้นนะครับ เครื่องเวฟร้อย ท่อก็เป็นท่อ C เนาะท่อ C ผ่า นี่ครับ เสียงเวลาคาบูมันดูดอากาศแล้วก็บวกกับตัวเสียงท่อจะประมาณนี้ครับรถคลาสสิกเขาชอบทำกันอย่างนี้นะใส่กองนะครับ แล้วก็ผ่าท่อ สมัยนั้นนะ นี่เป็นไงครับไฟหรี่สีขาวนะครับข้างหน้า เดี๋ยววนรถกลับก่อน เครื่องเวฟร้อยก็ขี่นิ่มดีนะครับเนี่ย ยอดเลยความคลาสสิก นี้ยังเป็นรถที่แบบเครื่องยังเป็นเครื่องเดิมนะครับเขายังไม่ได้อัพลูกให้มันใหญ่อะไรนะ ก็ขี่แบบประหยัดน้ำมันชิวๆเนาะอันเนี้ย ที่จริงผมว่าสไตล์รถคลาสสิกเนี่ยมันจะตรงไปทางคล้ายๆเราขี่เวสป้าเนาะ รถคลาสสิกเราไม่ต้องรีบมากแบบ เน้นดูบรรยากาศอะไรเงี้ย ตรงถนนไม่ค่อยมีไฟอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตัวรถเวลาผ่านไฟสปอตไลท์นะครับ นี่เป็นไงครับสี ยังแห้งๆนะยังไม่ได้พ่นสี อันนี้น้องซื้อโครงมาแล้วก็มายกเครื่องอะไรใส่เอานะครับ นี่เป็นไงครับ โอเค เดี๋ยววนเอารถไปส่งคืนเจ้าของก่อน ก็จะเสียงมันนุ่มจริงนะ ท่อยาวมาผ่าอย่างเงี้ย ท่อ ซี นะครับ รูเล็กๆอ่ะเสียงนุ่ม แล้วทรงท่อมันเป็นแบบทรงรีนะครับ มันจะไม่กลม อ่า จะไม่กลม จะเป็นรีๆหน่อยตัวท่อ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ เพราะคันเร่งมันแบบ มันต้องบิดเยอะหน่อยอ่ะ คันเร่ง โอ้เสียงนุ่มจริง เดี๋ยวหาที่ถ่ายรูปหน้าปกไว้ก่อนนะครับ น้องบอกถ้าดับให้เขียนเอานะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ ถ่ายรูปหน้าปกคลิปไว้ก่อน เออสวยเนาะพออยู่ในกล้องมือถืออย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ สวยสวยสวย เท่แล้วเนี่ยแบบเนี้ย ก็ค่าถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องซีซีรถนะ ผมว่านี่ชิวๆเลยออกทริป ไปเรื่อยๆนะครับ มีโม่งเลยเอ้ย ต้องเรียกว่าชิลอ่า ถ้าโม่งมันจะไปครอบไฟไว้นะ สบายอะท่านั่ง บุ้ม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 เสียงเพราะเสียงเพราะใช้ได้ครับใช้ได้ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ